เฮ้ย ครั้งแรกของเกม เอส โอ มือถือเลยเนี่ย ที่มี closed beta ด้วยเยี่ยมจริงๆอ่ะไอแฮมโอโลโอครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีกับสวัสดีการจีจีว่าโคทีวีสองเองนะครับผมเนาะแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกคนด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วง GG SAOVS New นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับผมเนาะก็เข้าสู่ part ที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่า หรือชื่อหนึ่งนะครับผมเนาะก็วันนี้อยู่กับช่วงอัปเดตข่าวสารของเกม Sword Art Online Valheim Showdown นั่นเองนะครับผมเนาะก็ ประเดิมด้วย part ที่ หนึ่ง เลยละกันนะครับผมเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะฮะสิ่งที่เราจะมาอัปเดตนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาดู live stream part ที่สองนะครับว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมบ้างนะครับแล้วก็แน่นอนได้ข่าวว่าตอนนี้มี closed beta แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าเออ closed beta มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็สิ่งที่เราสามารถทำได้ในเกมในช่วง closed beta เนี่ย ทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วช่วง closed beta เปิดวันไหนลงทะเบียนได้ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับปิดกี่โมงเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอกแล้วก็ปิดท้ายด้วยสอนสมัคร closed beta กันนะครับว่าสมัครยังไงนะครับโอเคแล้วก็ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้กันนะครับผมเนาะก็ถ้าเกิดคลิปนี้ผมนำเสนอผิดพลาดหรือพูดลิ้นพันกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ได้ข่าวว่าอ่าหลายๆคนเริ่มทำอัปเดตแล้วเนาะแต่ว่าสำหรับผมคือยังไม่ได้ทำเลยนะพอดีเพิ่งมีเวลาว่างนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงอ่าเพิ่งทำพอดีอ่า เพิ่งเรียนซัมเมอร์เสร็จนะครับตอนนี้ก็เรียนซัมเมอร์เสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็ต้องรอรับวุฒิรับใบเกรดเพื่อที่จะไปหางานทำต่อนั่นเองนะครับผมก็ขออภัยที่ทำช้าหน่อยละกันแต่ก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับดีกว่าไม่ทำนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันเลยกันเลยนะครับว่าสิ่งที่เขาจะมา present ใน live stream part ที่สองมีอะไรบ้างนะครับไปก่อน
のお目目がピカピカ
あ、なるほど。
ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะรู้สึก
ということでですね、今日は動画の方ですね。
あ、動画ありますか。
ว่าเขาจะมีการโชว์สองตัวละครใหม่ก็คือจะเป็นลิสเบธกับลีฟานั่นเองนะครับ
はい。じゃあご覧ください。こちらでございます。
นี่ อ่ะอันนี้แอนิเมชันต่อสู้ แล้วก็หลายๆคนน่าจะรับทราบข่าวกันดีแล้วนะครับว่า gameplay ของ Sword Art Online Valheim Showdown เป็นไงเนาะก็เรียกได้ว่ามันคือการผสมผสานหลายเกมเลยนะครับอย่างเช่น combo hit ไอ damage อะไรมาเนี่ยอันนี้รู้สึกว่าน่าจะมาจากทั้งสองเกมเลยคือ Devil May Cry กับ Honkai Impact สามนะครับส่วนท่าไม้ตายนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นคืออันนี้รู้สึกว่าน่าจะมาจาก Fate Extra Link กับ Fate Extra นะครับถ้าเกิดใครเล่นน่าจะ get กับสิ่งนี้นะครับผมเพราะเอาง่ายๆคือท่าไม้ตายของ Valheim Showdown อ่ะคือเวลาใช้ท่าไม้ตายเนี่ยมันต้องเก็บครบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับพอเรากด ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บมันเหมือนจะทำการ standby ก่อนเพื่อที่จะใช้ท่าไม้ตายจริงพอเรากด standby ใช่ไหมก็ตัวละครเราจะมีออร่าซึ่งระหว่างนั้นอ่ะ skill ทุก skill ก็จะแรงขึ้นนะครับแล้วระหว่างนั้นอ่ะก็คือเราสามารถกดท่าไม้ตายตอนไหนก็ได้นะครับ จนกว่าหลอด ไอ้ถ้าไม่ตายจะหมดนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่ปลดกดปุ่มวง R คริสตัลนะครับผมเนาะโอเค ส่วนไอการติดเบรกเนี่ย อันนี้เอามาจาก ไอ เอฟ นะครับของ ไอ เอฟ คืออะไรนะ ตีครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็บอสจะทำการติด stun อันนี้ก็เหมือนกันเลยก็คือติด stun ก็คือ อ่าต้องตี อ่าคริสตัลเนี่ยให้ครบเป็นช่องสีแดงนะครับ ถึงจะติดเบรกนั่นเองแต่รู้รู้สึกว่าติดเบรกประมาณแค่สิบวินาทีเองมั้งนะครับ ส่วนเกมที่เหลือก็ไม่รู้อะไรนะครับผมเนาะแต่ที่แน่ส่วนมากคือรู้สึกว่า gameplay ที่เอามาจาก F เพราะเพราะผมได้ข่าวว่าคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเกมเนี้ยคือโปรดิวเซอร์ของ ไอ เอฟ มามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นผมบอกก่อนเลยนะครับว่า gameplay ส่วนมากนะครับ น่าจะเอามาจาก SAOVS หมดเลยนะครับผมเนาะอ่ะดูต่อเลยก่อนที่คลิปจะยาวมากกว่านี้นะครับผมเนาะอ่ะต่อ เนี่ยมีปุ่มหลบมีปุ่มโจมตีปกติแบบเหมือน ไอ เอฟ เลย แล้วก็มีซอส skill นะครับ ส่วนสามตัวในอ่าส่วนสามตัวละครในปาร์ตี้ก็เหมือนกับ เอ็ม ดี แล้วก็รูปภาพนะครับ รู้สึกว่าน่าจะมีสองแบบนะครับ Artwork ร้อยกับ Artwork แปดสิบ อันนี้เอามาจาก ยู บี นะครับ อ่า เรียกได้ว่ามันคือการผสมผสานทั้งสามเกม แล้วก็เอาเกมอื่นมาผสมด้วย ซึ่งบอกเลยว่า เฮ้ย เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะท่านผู้ชม อันนี้ อ่า Quick Time อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็น Just Switch อ่า อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมตัวเราจะมีตัวตัวตัวเรามันจะมี ออร่าใช่ไหม เห็นไหมตัวเราจะมีออร่าเห็นไหมให้ท่านผู้ชมเห็นหลอดถ้าไม่ตายไหมถ้าเกิดเรากดปุ๊บก็คือจะทำการ standby แล้วก็พอกดอีกรอบหนึ่งมันก็จะเป็นถ้าไม่ตายอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวต่อมาเราจะพาท่านผู้ชมไปดูถ้าไม่ตายอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะครับอ่ะเห็นไหมอันนี้คือหน้าตานะครับ just switch กับ ติดเบรกนะครับก็อันนี้น่าจะรับทราบดีแล้วนะครับว่าคืออะไร just switch ก็คือก็คือเป็นการสวิตช์แบบทั่วไปหรือพูดง่ายๆมันคือสวิตช์แบบ quick time อะที่มันมีกด touch screen สามครั้งอะไรมาเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมตอนที่ไอ้โกบอลจะตีใส่เราอะนั่นแหละตามนั้นเลยนะครับผมเนาะเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่โกบอลกรีนไอ เออนะครับอะอะอะ อะไรครับเนี่ยแป๊บนึงนะ นะเห็นไหมท่านผู้ชมนี่คือหน้าตา skill เห็นไหมคือก็คือตอนที่เรา standby ใช่ไหมตัวละครเราจะมีออร่าแล้วก็แล้วก็กดอีกรอบนึงจะเป็นถ้าไม่ตาย ประมาณนั้นเลยนะครับอ่าเดี๋ยวรู้สึกว่าต่อไปน่าจะเป็นถ้าไม่ตายนะครับแล้วก็ต่อมาอันนี้ตามที่เขาบอกเลยคือสำหรับ Closed Beta นะครับก็ตัวละครที่เราสามารถเล่นได้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณห้าตัวนะครับก็จะมีคิริโตะอาสึนะซิลิก้ารีฟาแล้วก็ลิสเบธนั่นเองนะครับผมเนาะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกในเว็บไซต์ดีกว่านะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราเน้นที่วิดีโอก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเน้น Closed Beta ที่หลังนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับโอเคนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็น artwork ร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูรอบหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้ของโตอาซึนะนะครับนี่ โตอาซึนะซิติก้านะครับนี่อันนี้ artwork ร้อยนะครับแล้วก็นี่ สองตัวละครใหม่ที่เราได้เห็นแล้วอ่าเมื่อกี้นี้นะคือจะเป็นรีฟากับลิสเบธนะครับอันนี้คือ artwork ร้อย นะครับนี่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 อ่ะ เรียกว่ารูปภาพสวยเลยนะครับผมเนาะโอเคนะครับ ต่อมารู้สึกว่าน่าจะเป็นการโชว์ถ้าไม่ตายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับอันนี้ต้องขออภัยทุกผู้ชมด้วยในการที่ผมอัดในมือถือนะครับพอดีคอมผมมันมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับน่าจะเป็นที่ฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทำให้คอมมันเล่นช้าก็เลยแบบต้องมาถ่ายในมือถือแทนก็ต้องเข้าใจเลยเนาะอ่ะต่อ อันนี้โชว์ถ้าไม่ตายของลิสเบธและรีฟานะครับ ไปฮะ ตีปั๊มป้า อันนี้ไอ้ตาของรีฟา โอเคแอนิเมชันไม่ตายก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ Sword Art Online Valor Showdown ก็มีได้มีการเปิดขาย skin ใหม่นะครับ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็น skin original ของเกมเจ้าตัวเลยนะครับ ก็จะมีทั้ง ห้า คนนะครับคิริโตะอาซึนะรีฟาลิสเบธแล้วก็ซิติก้าถ้าเกิดดูชุดจริงเห็นไหมมันคือการเอาอ่าชุด SAO ของหรือเอาง่ายๆชุดประจำตัวมาทำการรีมิกซ์นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ ตัวละครทุกคนนะครับจะมีโลโก้เป็นของตัวเองคือเป็นโลโก้ตัว X นะครับ Exist สักอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะเป็นโลโก้ของเกม Valheim Showdown นะครับเออบอกเลยว่า ดีมากเลยนะครับ อันนี้ผมก็ผมผมผมก็ไม่รู้แล้วนะครับว่าอันนี้มันจะมาเป็น skin หรือมาเป็นตัวละครอันนี้ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับผมเนาะแต่ว่า artwork ร้อยสวยมากเลยนะนะครับผมเนาะโอเคนะ แล้วก็ ต่อมานะครับ อันนี้คือระบบ gameplay นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอขอขออนุญาตพูดถึงในเว็บไซต์ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดพูดในตอนนี้มันจะงงๆนะครับ รู้สึกว่าในภาพเว็บไซต์อันนี้อันนี้น่าจะมีภาพเต็มๆมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตค่อยบอกที่หลังกันนะครับผมเนาะเอาอ่ะที่ที่แน่ๆคือเขาเขาเขาจะสื่อว่า อ่าในการเล่นเนี่ยตัวละครปาร์ตี้เราสามารถตั้งได้สามคนนะครับ แล้วก็ต่อมาสลับในการเรียกในการอ่าสลับในการเรียกตัวละครนะครับ ของ ยู บี เนี่ยมันจะเป็นการใช้ดาวใช่ไหมครับ แต่ว่าของอ่าไอ้เจ้า Valheim Showdown เนี่ยมันจะเป็นการใช้คลาสกับดาวนะครับสูงสุดที่เห็นตอนนี้คือเป็น เอส เอส อาร์ ส่วนดาวก็จะเป็นห้าดาวนะครับเรียกว่าเปิดมาคือห้าดาวเลยนะครับ ไม่มีสี่ดาวอะไรทั้งสิ้น นะครับผมเนาะโอเค แล้วก็ต่อมานี่มีการ์ด sup ด้วย ซึ่งผมบอกก่อนเลยนะครับว่าคนที่เคยเล่น SOIF นะครับน่าจะคุ้นชินน่าจะคุ้นชินคำว่าน่าจะคุ้นชินกับคำว่า skill buff บอกเลยนะครับว่าใครที่เคยเล่นเกม SOIF นะครับน่าจะรู้กันเลยน่าจะรู้กันนะครับว่าไอ การ์ดสามใบที่อยู่ด้านอาที่อยู่ตัวละครเราคืออะไรนะครับก็จะเป็นการ์ด buff นั่นเองนะครับผมเนาะก็จริงๆมันก็มีบางเกมที่ทำเหมือนกับ ไอ เอฟ ด้วยด้วยนะแต่ว่า นั่นแหละฮะใครที่เคยเล่น ไอ เอฟ ก็น่าจะรู้รู้กันอยู่นะครับว่าการ์ด buff คืออะไรแต่คนที่ไม่เคยเล่นก็ไม่ get กับสิ่งนี้ว่ามันว่ามันคืออะไรอะไรประมาณนี้เองนะครับผมเนาะ อันนี้คือรูป art การ์ดเต็มๆนะครับผมนะอันนี้คือการ์ดคิริโตะซึ่งซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า อ่าไอ้การ์ด buff เนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าถ้าเกิดเราใส่ให้กับตัวละครตัวตัวละครของตัวเองเนี่ยมันจะมีการบวกโบนัสโจมตีไหมอันนี้ต้องรอดูนะครับแต่บางทีก็ไม่แน่นะครับถ้าเกิดการที่เราเอาการ์ดใส่ให้กับตัวละครตัวเองก็อาจจะบวกโบนัสก็ได้ใครจะไปรู้จริงไหมเพราะฉะนั้นอันว่ารอดูก่อนนะครับก็ตอนนี้ก็ยังพูดเต็มปากไม่ได้ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย นะครับแล้วก็รู้สึกว่าได้ข่าวว่าก่อนปิดแล้วมันทางทีมงานได้เปิดวิดีโอหนึ่งนะครับเป็นวิดีโอของ อ่าคิคุโอกะนะครับเออ ไม่ใช่คิคุโอกะไอ้คายาบะนี่แหละเดี๋ยวผมหาวิดีโอมาหนึ่งตอนนี้ภาพมันค้างมากเลย นี่ท่านผู้ชมอันนี้คือวิดีโอปิดท้าย อ่า
プレイヤー諸君、最後に一つだけ
คายาบะกิโกะ
話をしよう。
นี่ SAOVS ซึ่ง ต้องขอบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าไอตอนที่เขาปล่อยวิดีโอเนี่ยรู้สึกว่า ใน Twitter ท่านผู้ชมได้มีการปล่อยโค้ดด้วยใช่ไหมได้มีการปล่อยโค้ดมานะครับแล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมมีคนไปแกะเว้ยท่านผู้ชมแล้วสิ่งที่มันปรากฏคือท่านผู้ชม เขาได้มีการเปิดเผยหน้าตัวละครใหม่ไว้ท่านผู้ชมอาจจะผมจะผมจะผมขึ้นให้ท่านผู้ชม ซึ่งแบบอ่ะตอนนี้เราได้เห็นหน้าตาตัวละครใหม่แล้วนะครับสรุปน้องเป็นผู้หญิงนะผมขาวนะครับเป็นรู้สึกว่าน้องจะใช้อาวุธมีดคู่นะครับดูทรงเป็นสาย assassin อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็เรียกได้ว่ามีคนแกะโค้ดแล้วนะครับก็อันนี้คือหน้าตาของน้องเต็มๆเรียกได้ว่าโอ้โหจริงๆจริงๆจริงๆอยากจะบอกว่าไอ้ระบบเนี้ยมันเคยทำมาครั้งหนึ่งในช่วงของภาค Underworld ที่มันมีโค้ดอะ เออโค้ดในอนิเมะแล้วมีคนไป search ไว้แล้วมันแล้วมันขึ้นรูปภาพของไอ้คิริโตะอาริยิโจที่ที่เป็นเวอร์ชันเด็กซึ่งแบบเฮ้ยมันปิดได้สวยงามมากมึงแล้วแบบไอ้เชี่ยวาเลโชดาแม่งทำว่ะถือว่าเฮ้ยทำดีนะนะครับก็เรียกว่าได้มีการหลุดภาพตัวละครใหม่เรียบร้อยนะครับก็ยังเอาจริงยังยังไงก็ทีมงานก็จงใจแล้วก็รู้สึกว่ามันมีมันมีอย่างหนึ่งอะไรมาของ progressive ใช่ไหมที่ที่เราต้องหา password มาซึ่งประเด็นคือปัจจุบัน ยังไม่เจอเลยว่า อ่าโค้ดมันคืออะไร แต่ที่แน่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรากด กด enter ปุ๊บมันจะเป็นรูปภาพอาสึนะนะครับแน่นอนคนที่เคยดู Progressive ก็น่าจะ รู้ค่ะแต่แต่ว่าสำหรับผมคือดูแค่รอบเดียวไงเลยไม่รู้เลยไม่รู้ password ว่า password คืออะไรนะครับอ่ะจบแล้วนะครับผมของส่วน live stream part ที่สองนะครับเดี๋ยวต่อมาผมจะพาท่านผู้ชมไปที่อ่าเว็บไซต์เลยนะครับมันเมื่อกี้ขออภัยที่ลิ้นพันหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งนะครับก็ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ทางผมก็อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของเกม Sword Art Online Warrior Showdown แล้วนะครับผมเนาะก็สิ่งแรกที่ได้เห็นกันเลยคือเว็บไซต์นะท่านผู้ชมได้มีการเปลี่ยนรูปภาพใหม่นะครับก็จะเป็น ห้า ตัวละครเลยคือคิโตะอาสึนะซิลิก้ารีฟาลิสเบตนะครับแล้วก็มีโลโก้ คอสเอทนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับนี่เปิดรับสมัครผู้ร่วม closed beta test นะครับผมเนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนนี้อยากจะบอกว่าใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็ตอนนี้ยังทันอยู่นะครับวันนี้อยู่ที่ สิบ พฤษภาคมก็มีเวลาอีก หก วันนะครับซึ่งเขาบอกว่าสำหรับ closed beta test เนี่ยเราเราสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับเวลา สี่โมงเย็นบ้านเรานั่นเอง นะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาจำนวนผู้สมัครนะครับเราสามารถสาสามารถสมัครได้สุดๆถึง หนึ่งหมื่น คนนะซึ่งบอกซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในการสมัครเนี่ยเขาไม่จำกัดนะแต่ว่าไอ้หนึ่งหมื่นคนเนี่ยเขาก็จะทำการสุ่มแรนดอมนะครับว่าใครจะได้เล่น นะซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมารอรู้อีกทีอีกทีหนึ่งนะครับว่า ใครจะได้เล่นซึ่งผมคาดการณ์ว่าถ้าเกิดใครที่ได้เนี่ยผมคาดการณ์ว่าเขาอาจจะติดต่อในที่อีเมลมาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานะผมเนาะในการประกาศผู้โชคดีนะครับผมเนาะเขาก็เขาก็จะประกาศในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับส่วนเวลายังไม่บอกนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาสำหรับใครที่ได้ closed beta test นะครับผมเนาะเราสามารถเล่นทดลองได้ตั้งแต่วันที่อ่าเท่าไหร่เอ่ยนี่ไงตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับจนถึงวันที่ สิบสี่ เดือนหกนะครับเวลา สิบโมงห้าสิบเก้า นั่นเองนะครับผมเนาะก็เราสามารถเล่นได้สูงสุดถึง สี่ วันเลยนะครับผมเนาะโอเคนะครับนี่แล้วก็กำหนด closed beta นะนี่ วันที่ สิบ เดือนหกนั้นนะครับผมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผมเนาะเนื้อหาตามกำหนดการนะครับผมเนาะการปรับปรุงเพิ่มเติมในวันที่ สิบสี่ เดือนหกนะครับเวลา สิบโมงห้าสิบเก้านั่นเอง นะครับข้อควรระวังนะครับนี่ นะครับนี่เขาบอกนะนะนี่จำนวนผู้สมัครนะครับหนึ่งหมื่นคนเป็นต้นไป นะครับนี่เขาบอกหมดเลยนะ วิธีการสมัครแจ้งและการผู้ชำระนะครับแบบฟอร์มสมัครเฉพาะในนี้นะครับนี่ นี่เราสมัครได้เลยนะครับเขามีให้กดอยู่นะ พอเรากดมันก็จะโผล่หน้านี้แต่ว่าทางเรายังไม่สอนนะ โอเคนะครับเลื่อนลงมานะครับ โอเค แล้วก็ต่อมานะครับผมเนาะคนที่ใช้ Android กับ iOS นะครับผมเนาะก็ต้องฟังก่อนเลยนะครับผมเนาะก็ สำหรับในการเล่น Sword Art Volume Showdown นะครับเขาก็ได้มีการบอก เครื่องแล้วนะครับว่าเครื่องไหนสามารถเล่นได้นะครับสำหรับ Android นะครับต้องเป็น Android เก้าจุดศูนย์ เป็นต้นไปส่วนแรมนะครับต้องเป็นสามเป็นต้นไปแน่นอนนะครับว่าใครที่เครื่องแรมสามนะครับก็ ขึ้นไปดีใจด้วยนะครับส่วนใครที่ Android น้อยก็อันนี้ต้องลองเสี่ยงดูนะครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผมเนาะส่วน iOS นะครับเขาบอกว่าสำหรับ iOS สามารถเล่นได้ตั้งแต่ iPhone เอ็กซ์ เอส เป็นต้นไป นะครับหรือ iOS เวอร์ชันใหม่คือ สิบสามจุดศูนย์ เองนะครับก็ตามนี้เลยส่วนอุปกรณ์ที่เป็นแท็บเล็ตกับกับ iPad ไม่สามารถเล่นได้ นะครับก็ตามที่บอกแหละเป็น closed beta ยังไม่รับรอง นะครับผมเนาะโอเคนะ โอเค แล้วก็ต่อมาสำหรับคำถามเกี่ยวกับการทดสอบโปรดติดต่อ ต่อไปนี้ก็คือเราสามารถติดต่อ พนักงานได้นะครับผมสำหรับโซน App Store แล้วก็ Google Play นะ โอเคนะโอเค อันนี้คือนโยบายส่วนตัวนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ สำหรับใครที่เล่น closed beta นะครับแล้วถามว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำได้คือเราสามารถเล่น story chapter ที่หนึ่งถึงสี่ได้นะครับสองเราสามารถสู้กับบอส Green Eye ได้และสามเราสามารถเล่น quest รายวันได้นะจะเป็นอีเวนท์ที่แบบเอาเก็บอุปกรณ์ พัสดุอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้รูปภาพเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีรูปภาพหนึ่งที่เรียกว่าเป็นการสื่อว่าสำหรับ monster นะครับจะไม่ได้มีแค่ เอส โอ อย่างเดียวนะครับมีของภาค Alicization ด้วยนะครับก็แสดงว่าอาจจะมีพวก จี จี โอ เอ แอล โอ มาผสมด้วยนะครับผมเรียกว่าใครที่อยากจะตบบอสตบมอนไอพวกอ่า Alicization พวกคนนั้นคนนี้ บอกเลยว่าน่าจะตบได้อย่างสบายใจโดยเฉพาะอันเดอร์โบ ไอพวกเฮียไอไอไอพวกเกาะแดงเดี๋ยวเพิ่งเจอกู <laughs> นะครับผมเนาะโอเคอันนี้อันนี้รูปภาพเพิ่มเติมนะครับนี่ เรียกว่ารูปภาพสวยเลยนะแต่แต่แต่ข้อเสียโหลดรูปภาพไม่ได้แย่จังเลย แล้วก็ต่อมาเห็นไหมตามที่บอกครับนี่ อันนี้คือรูปภาพเพิ่มเติมนะครับรูปภาพบนคือเห็นไหมตามเห็นไหมตามที่บอกคือเห็นไหมตัวละครหนึ่งนะครับไอไอปาร์ตี้หนึ่งอ่ะเราสามารถ วางได้สูงสุดถึงสามตัวละครเลยนะครับซึ่งเห็นไหมตามที่บอกครับก็คือตัวละครของเกมนี้จะใช้เป็นใช้คลาสกับดาวแทนนะครับส่วนเรื่องธาตุนะครับก็มีด้วยนะครับส่วนสายวุธก็มีนะนะครับสายสายวุธก็มีอย่างเช่นของลิสเบธจะเป็นสายค้อนนะครับแต่แต่ผมรู้สึกว่าในเกมเนี้ยมันใช้เป็นสายดาบแทน นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะครับผมเนาะคือคือในเกมเนี่ยลิสเบธมันมันกลายเป็นสายดาบจริงๆนะถ้าเกิดดูรูปภาพดีๆนะครับแล้วก็แน่นอนนี่การ์ด sup เราสามารถ วางได้สูงสุดถึงสามใบเลยนะครับแล้วก็แน่นอนการ์ด buff นะครับความสามารถแต่อย่างไม่เหมือนกันบางอันเพิ่ม speed บางอันเพิ่มเกราะบางอันเพิ่มเลือดบางอันเพิ่มโจมตีนะครับแล้วก็ต่อมาถ้าเกิดเราเกิดถ้าถ้าเกิดเรากดปุ่มบวกนะครับก็อันนี้คือหน้าเมนูตอนเลือกการ์ดที่เรามีนะครับว่าเราจะเอาการ์ดอะไรบ้างซึ่งแน่นอนการ์ด sup ก็จะมีของภาค เอ โอ กับ Progressive ที่หลุดมานะครับผมเนาะแล้วก็ท่านผู้ชมนี่ ดูแถบบน ท่านผู้ชมเห็นสัญลักษณ์สายฟ้าเงินและเพชรไหมครับ อันเนี้ยผมขอเดาเลยนะ สายฟ้าคือ stamina เงินก็คือเงินในเกมที่เอาไปซื้ออะไรได้แล้วก็เพชรนะครับก็จะเป็นเพชรในเกมนะครับผมเนาะแล้วก็มีตั๋วด้วยนะครับซึ่งท่านผู้ชมผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเท่ากับท่านผู้ชมคือท่านผู้ชมสังเกตเพชรกับตั๋วไหมซึ่งในหัวผมนะคิดตัวเนี้ยผมคิดว่า ไอ้ตั๋วเนี่ยมันคือตั๋วเปิดกาชาใช่ไหมแล้วเพชรคืออะไรจริงไหมซึ่งในหัวผมอะผมคิดแบบนี้ไว้ท่านผู้ชมคือเพชรเนี่ยอาจจะเป็นตัวแรกที่ แลกตั๋วได้ เนี่ยเพชรเพชรอะเพชรมันอารมณ์เหมือนแบบเป็นที่แลกตั๋วได้จริงๆอะบางเกมมันทำอย่างนี้นะที่แบบมันเอาเพชรไปแลกเป็นตั๋วได้เพราะว่าผมเห็นบางเกมที่มันทำอย่างนี้จริงๆแต่ส่วนมากระหว่างคือมันจะใช้เพชรเปิดกาชาเดียวซึ่งผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคิดไหมที่แบบเอาเพชรไปแลกเป็นตั๋ว ส่วนเพชรไอเนี้ยก็คือเอาสามารถเอาไปซื้ออย่างอื่นได้แต่ว่ากาชา ไม่สามารถเปิดได้นะครับซึ่งไม่รู้ว่าอันนี้จะใช่ที่ผมคิดหรือเปล่าหรืออาจจะเปิดได้ทั้งคู่เลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเพชรเนี่ยอาจจะใช้เยอะหน่อยแต่ว่าถ้าตั๋วคือตั๋วได้แค่ประมาณอ่าสิบใบเลยมาเนี่ยต่อหนึ่งอ่าหนึ่งโลอะไรมานี้นะครับผมเนาะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วแล้วก็ตามที่บอกครับตัวละครก็คือเราสามารถเล่นได้ห้าคนนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานะครับวิธีสมัคร closed beta test ท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ นะครับแล้วก็กดแล้วก็กดตรงนี้ครับ นี่นะ หลังจากที่เรากดท่านผู้ชมกดปุ่มสีแดงครับ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือ อีเมลท่านผู้ชมนะ เวลาท่านผู้ชมสมัคร อย่าลืมใส่ที่อยู่ด้วยนะท่านผู้ชมไม่งั้นไม่สามารถสมัครได้ เพราะว่าตอนเพราะว่าตอนแรกผมเคยเอาอีเมลลองผมไปสมัคร มันบอกว่าไม่มีที่อยู่ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม ผมบอกก่อนนะ เวลาท่านผู้ชมจะสมัคร อย่าอีเมลของคุณนะอีเมลอีเมลของคุณนะอย่าลืมใส่ที่อยู่ด้วย ไม่งั้นคือ ไม่สามารถสมัครได้นะครับวิธีสมัครก็ง่ายๆคืออ่ะช่องแรกคือเป็นการบอกว่าเอ้ยเครื่องคุณใช้ Android หรือ iOS อ่ะผมบอกว่าโอเคผมใช้ Android นะโอเค ใช้ Android ตรงนี้ก็ใส่อีเมลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคำถาม นะครับ ซึ่งอันนี้ผมขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันเพราะว่าผมเพราะว่าผมใช้อีเมลหลักตอบแล้วนะครับผมเนาะเมื่อท่านผู้ชมเริ่มคำถามเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ให้ท่านผู้ชมกดปุ่มสีแดง เมื่อท่านผู้ชมกดปุ่มสีแดงเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นการบอกว่าเฮ้ยตอนนี้คุณสมัคร closed beta แล้วนะครับแล้วก็หลังจากที่ท่านผู้ชมสมัครแล้วใช่ไหมนี่มันจะมีอีเมลยืนยันขึ้นมา เพื่อเป็นการบอกว่าเฮ้ยคุณน่ะ สามารถเล่น closed beta ได้แล้วนะมึงเออ นี่นะนี่คือหลักฐานท่านผู้ชมนี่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  closed beta ที่ไหนวะนี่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  นี่คือ closed beta ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหมก็คือมันมันบอกมันบอกว่าเออตอนนี้คุณสมัครแล้วเรียบแล้วเรียบร้อยนะนะครับก็นี่คือหลักฐานนะครับผมเนาะก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมสมัครเสร็จแล้วมันก็จะแจ้งอีเมลมานะครับผมเนาะก็วิธีการสมัครประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะโอเคท่านท่านผู้ชมครับนั้นก็ได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับผมเนาะก็คลิปนี้ก็กราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะสอนไม่รู้เรื่องเท่าไหร่แต่ก็ ทั้งผมก็พยายามสุดความสามารถแล้วนะครับก็ถ้าเกิดคลิปนี้อาจจะมีเสียงแหบก็กราบขอกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับโอเค ท่านั้นก็ไปละบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ
鏡の中映し出してく偽りの世界、信じてたものが一。